สวัสดีครับกับสวัสดีครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการตัดแต่งกิ่งพุทราครับผม อันนี้จะเป็นพุทรานมสดนะครับ แล้วก็พุทราสามรสที่ผมปลูกที่สวน วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การตัดแต่งกิ่งพุทราเพื่อทำสาวใหม่นะครับ หลังจากเราเก็บผลผลิต เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็จะมาทำการตัดแต่งกิ่งให้เหลือแต่ตอนะครับ เพื่อรอรับผลผลิตใหม่ในปีหน้าครับผม ยังไงเป็นยังไงก็มาติดตามกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างก็อันนี้ก็คือเลื่อยนะครับผม แล้วก็กรรไกรตัดแต่งกิ่งครับ ไปครับลุยกันเลยดีกว่าครับ
เราก็จะตัดแต่ง
ต่อไปก็เป็นการตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาชมกันดีกว่าครับว่า เราจะทำยังไงต่อนะครับ นี่ครับ หลังจากผมตัดแต่งออกไปแล้วนะครับเหลือแต่ตอนะครับให้สูงสักประมาณสามสิบเซนครับผม พอสูงสักประมาณสามสิบเซนปุ๊บ เราก็จะใช้ปูนแดงมาทานะครับ นี่ครับนี่ก็คือ ที่ผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทาปูนแดงกันไว้ประมาณนี้นะครับและเดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมาใหม่นะครับ ก็ใช้เวลาก็ ไม่กี่เดือนครับเดี๋ยวเขาได้น้ำได้ปุ๋ยเขาก็จะงอกออกมาใหม่นะครับ เราก็จะได้ต้นที่เป็นสาวขึ้นนะครับอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือปูนแดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือต้นพุทราที่ผมตัด ไปแล้วปีที่แล้วนะครับเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ทีนี้ก็จะตัดไปเรื่อยๆครับผม ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็นมะขามเทศครับก็จะได้ตัดแต่งกิ่งอยู่ครับ หลังจากนั้นเราก็ มาใช้ ปูนทานะครับ อย่างนี้ครับ เพื่ออ่า ให้แผล ประสานกันเร็วนะครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อราต่างๆด้วยครับผม ที่จะมาทำลายบาดแผลของต้นไม้นะครับ ครับ ทาไว้ครับ เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาใหม่ครับผม เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ความรู้นอกเหนือจากนี้หรือว่าความรู้อย่างอื่นแบบไหน ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทีนี้ผมก็จะตัดแต่งต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วน กิ่งของเขาต่างๆผมก็จะเอาใส่รถแล้วก็ เอาไปล้อมรั้วนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ก็ได้เหนื่อยเลยครับ พอดีแดดมันร้อนด้วยครับวันนี้ วันนี้ก็ เก็บความรู้ดีๆที่ผมมีมาลง YouTube วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ การตัดแต่งกิ่งทำสาวพุทราสามรสแล้วก็พุทรานมสดนะครับ อ่า เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามหรือว่า ใครที่เข้ามาดูอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม สิ่งไหนที่ผมพอรับรู้ หรือว่า อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างก็แบ่งปันความรู้การเกษตรด้วยกันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ช่องช่างแจ็คเต่างอยด้วยนะครับผมเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ